สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะมันจะคือ มาร์ชเมลโล่ช็อกโกแลต ถ้วยร้อนนะคะ มันจะเป็นแบบมันจะจิ้มขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่มันฟองดูอะแหละ แต่อันนี้
เริ่ม
อันนี้มาจากเซเว่นใกล้ๆโรงเรียน หกสิบบาท
เซเว่นก็มีขายเหรอ
อืม
ใช่
อุ้ยของแม่งอย่างดีเลยอ่ะ
มันก็จะมี อย่างนี้ ครีมช็อกโกแลต
อ่ะ
ถ้วยร้อน
อ่ะ
ช้อนส้อม
ช้อนคน
มัดเมโล่
เอามา
เยี่ยมมาก
เดี๋ยว
อย่างแรกเราก็เติมอันนี้ลงไป
เดี๋ยวเบิ้ลเบิ้ลบีบนี้ก่อน อย่าบีบช็อกโกแลตลงในถ้วยพลาสติกอ่ะ
นี่
อ่ะบีบห้ามอยู่ในรูนะบีบขอบ
แล้วก็เราก็จะแกะแล้วก็มา
ๆฉีกซองพลาสติก
มาอยู่ก็ตรงในขอบขอบนะ
เติมเติมน้ำร้อยมิลลิลิตรหรือสัญสัญลักษณ์ที่ขีดอ่ะโอเค ปึ๊บ รีบ รีบนำถาดช็อกโกแลต เพื่อแล้วปิดถ้วยเพราะ
น่าจะเหมือนพวกมาม่าถ้วยร้อนแหละ
รอรอหนึ่งนาทีจุ่มอ๋อ
แล้วมันก็จะละลายนะคะ ตอนมันทุร้อน
อืม
อันนี้มันยังดูเหมือนก้อนๆอยู่
บอลกรีดดิ
ฮะ หาย
ก็เยอะนะคะ แต่ตอนละลายมันก็เยอะมาก เอ๊ะ
ดูด้วย
ของใหม่จากเซเว่น หกสิบบาท
หกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาท แพง ยิ้ม จริงๆไม่มึง
พอแล้ว
แจวอะไรขนาดนั้น มาแล้ว
อืม
มาทำก่อน
อ่าเบิ้ลเบิ้ลเก็บด้วย
อ่ะ เร็วๆ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาดินี่แป๊บนึง
เอาเร็วๆ
เติมน้ำร้อยมิลลิลิตรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเบิ้ลเอาใส่ไปเลยนะ
เราจะมาเติมกันนะคะ
แป๊บนึง อ่ะใส่
แล้วเราก็จะใส่ลงไปเลยนะ
รอหนึ่งนาที
อ่า ตอนนี้เราก็มารอก่อน
เขาบอกให้รอหนึ่งนาที
ใช่ค่ะ
บอกก่อน บอกสิ
รอ รอหนึ่งนาทีแล้วก็มาเริ่มกันใหม่นะคะ
เอาน้ำหนึ่งเรา